เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด 1.7 ข้อ 1 เหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็นข้อย่อยที่ 4-6 นะคะ ก็ดูจากโจทย์แล้วอะวิธีการทำมันก็จะเหมือนเดิมเนาะ ก็คือการแยกตัวประกอบพหุนาม แต่ว่ามันแค่มีเรื่องจำนวนเชิงซ้อนเข้ามาปนนิดหนึ่งอะเรามาดูที่ข้อ 4 กันเลย เป็น x กำลัง4ลบ x กำลัง3บวก 7x กำลัง2ลบ 9x ลบ18เท่ากับ0เนาะ อ่ะที่เราใช้วิธีคล้ายๆข้อที่แล้วเลยเนาะ คือดูสัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวแรกเนาะ เราจะได้ว่า จำนวนเต็มเนาะ ที่หาร ลบ18ลงเนาะ คืออะไรบ้างคะ ก็คือเยอะอยู่นะ ก็คือบวกลบ1ใช่ไหม บวกลบ2บวกลบ3บวกลบ4ไม่ได้5ไม่ได้6บวกลบ9เนาะ แล้วก็บวกลบ18อ่ะ แล้วก็จำนวนเต็มที่หาร1เนาะ1ลง คืออะไรก็คือบวกลบ1ทีนี้ตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะให้เราลองแทน การที่เราเอาตัวบรรทัดบนมาหารบรรทัดล่างทุกตัวเลยลองแทนถูกปะแต่ทีนี้คือเราไปลองแทนมาให้แล้วเพื่อความง่ายดายถูกปะเราต้องการ pk ส่วน m ใช่ปะ เท่ากับ0ใช่ไหม จะอยู่ในกลุ่มของอันนี้ถูกปะเราจะได้ว่า p 2อ่ะ เท่ากับ0อ่ะไม่เชื่อลองแทนเนาะเราจะได้เป็น2ยกกำลัง4ลบ2ยกกำลัง3บวก7คูณกับ2ยกกำลัง2แล้วก็ลบ9คูณ2เนาะลบ18ซึ่งมันจะได้เป็น2กำลัง46เนาะลบ8อันนี้เป็น4เนาะ7 4 28เนาะ ลบ18ลบ18โหเลขมากมายมหาศาลเนาะเอาบวกไว้กับบวกลบไว้กับลบละกันเราจะได้เป็น16บวก28เนาะจะได้เป็น44ค่ะ แล้วก็ลบอันนี้เป็น36นะ36บวก8ก็44เหมือนกันก็เท่ากับ0แสดงว่าอันเนี้ยเป็นจริงถูกปะเพราะฉะนั้น2อ่ะก็จะถือว่าเป็นคำตอบ1ของสมการนี้ถูกไหมและที่เรายังต้องการหาคำตอบอื่นไหมคะเรารู้ว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็น x ยกกำลัง4ใช่ปะเป็นสมการกำลัง4แสดงว่ามันต้องมี4คำตอบ ระลึกไว้ในใจเลยว่าอันเนี้ยมี4คำตอบแน่ถูกไหม แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อเรารู้แล้วว่าเราได้2เป็นคำตอบ เราจะใช้วิธีนี้อันนี้คือวิธีที่เราชอบเนาะก็คือ เขียนเลย อันนี้เนาะ ปึ๊บ ตั้งเลย เพราะฉะนั้น2เป็นคำตอบใช่ปะแล้วก็เอา2อันนี้ขึ้นเลย ก็คิดไปค่ะ2คูณ1เป็น2เนาะ บวกกันจะได้1 2บวกกันได้9 9 2 18เนาะ บวกกันได้9 9 2 18มี0อ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากอันเนี้ย คือเราจะได้คำตอบของสมการเนี้ยเป็น x ลบ2เนาะ x กำลัง เอ้ย อันนี้ไม่ใช่กำลัง2 0 1 2 3 x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก 9x บวก9เนาะ เราจะเปลี่ยนสมการนี้ให้อยู่ในรูปนี้ได้ถูกไหม แล้วยังไงต่อเราก็แยกตัวประกอบต่อได้ค่ะ โดยยังไงเราจะเห็นว่าก้อนนี้ใช่ปะ เฮ้ย มันดึงตัวร่วมได้ มันดึงตัวร่วมได้จริงๆ เราจะได้เป็น x ลบ2เนาะ อันนี้เหมือนแบบหลุดพ้นและ x ลบ2คือหลุดพ้นอยู่กับตัวเองไป แล้วก็อันเนี้ยเราลองดึง x กำลัง2มาจะได้เป็น x บวก1ถูกปะ แล้วก้อนหลังเราก็ลองดึง9ออกมาก็ได้เป็น x บวก1นี้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ เห็นชัดเห็นแวว x บวก1ซ้ำกันอีกถูกไหม แล้วก็ดึงต่อได้เลยเนาะ แบบ x บวก1เนาะ และในวงเล็บก็จะเป็น x กำลัง2บวก9ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เหลือ x กำลัง2แค่ตัวสุดท้ายแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี อ่ะ ตัวนี้ถูกปะ เราก็จะพบว่า เวลาเราเจอแบบนี้เราก็อย่าลืมเลยว่าเรายังมีตัวช่วยก็คือ i กำลัง2เราเท่ากับลบ1ถูกปะ ปกติถ้าเป็น x กำลัง2ลบ9แบบเนี้ยโห สบายหมูเลยถูกไหมเป็น x ลบ3คูณกับ x บวก3แต่ทีนี้พอมันกลายเป็นบวกตรงกลางแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ i มาช่วยค่ะ อ่ะ ก็จะแยกได้อย่างนี้เลยนะ เป็น x ลบ2คูณกับ x บวก1ถูกปะ ตอนแรกมันต้องเป็น x ลบ3คูณกับ x บวก3ถูกปะ ถ้าเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบ แต่ทีนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราแค่ต้องเติม i เข้าไป ใครไม่เชื่อลองไปคูณนะคะ มันได้เท่ากันจริงๆ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ ได้เป็น4วงเล็บด้วยกัน อ่ะ ที่เราจะมาสรุปคำตอบยังไง เราได้อะไรจากสมการ จากแบบการแยกตัวประกอบเหล่านี้ถูกปะ เราก็จะได้ว่า ดังนั้นค่ะ เราจะได้เป็น อ่ะ เดี๋ยวเราดูเองเนาะ เดี๋ยวเราบอก ก็คือ x ลบ2เท่ากับ0หรือ x บวก1เท่ากับ0หรือ x ลบ 3i เท่ากับ0และตัวสุดท้ายคือหรือ x บวก 3i เท่ากับ0ถูกปะ อ่ะ ก็ได้ทั้งหมด4สมการที่ต้องแก้ อ่ะ จากอันแรกจะได้ x เท่ากับ2เนาะ อันที่2ได้ x เท่ากับลบ1อันที่3ได้ x เท่ากับ 3i แล้วก็อันที่4ได้ x เท่ากับลบ 3i เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เซตคำตอบของสมการ ของโจทย์ในข้อที่4อ่ะ ถูกไหมจะได้เป็นเท่าไหร่ ก็คือไล่เลยเป็น2ลบ1 3i แล้วก็ลบ 3i นะคะ ก็นี้ก็จะเป็นคำตอบของสมการนี้เนาะก็วิธีเหมือนเดิมเลยก็คือแยกตัวประกอบอาจจะใช้ทฤษฎีเศษเหลือมาก่อนเนาะแล้วก็ทำการแยกตัวประกอบดึงตัวร่วมปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้4คำตอบเนาะ4คำตอบก็ได้เป็นเซตคำตอบของสมการนี้นะคะ ก็ตามนี้เลย เรามาต่อกันที่ข้อ5เนาะ ข้อ5ก็คือ x กำลัง4ลบ 6x กำลัง3บวก 15x กำลัง2ลบ 22x บวก12เนี่ยเท่ากับ0ทีนี้โหเห็นอะไรเยอะๆแบบนี้ เราก็คิดเลยว่าดูตัวสุดท้ายตัวแรกเนาะ จำนวนเต็มนะคะ ที่หาร บวก12ลงตัว คืออะไรบ้างเราก็แยกตัวประกอบเนาะก็คือบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3บวกลบ4ถูกปะ บวกลบ6แล้วก็บวกลบ12แล้วก็จากตัวแรกก็คือจำนวนเต็ม ที่หาร1ลงตัว คือบวกลบ1ปกติ k ส่วน m ที่เราแบบอุดมคติที่เราต้องการหาก็คือเอาตัวบนเนี่ยหารด้วยบวกลบ1ถูกไหมคะก็จะได้เป็นเหมือนเซต สิ่งที่เราแบบกำลังสงสัยว่าเฮ้ยมันคือคำตอบของเราหรือเปล่า แต่ทีนี้เราเนี่ยก็ได้ไปหามาให้แล้วว่าตัวอะไรเอ่ยที่จะสามารถทำให้เป็นคำตอบของสมการนี้ได้ก็คือลองดู p1 กัน p1 ใช่ปะมันจะเท่ากับ1ยกกำลัง4ค่ะลบ6คูณ1บวก15คูณ1ลบ22คูณ1แล้วก็บวก12จับบวกไปไว้กับบวกลบไปไว้กับลบแล้วกันเนาะอันนี้ลบอันนี้ลบก็ได้เป็นอันนี้บวกอันนี้บวกอันนี้บวก1บวก15บวก12ถูกปะ1บวก15เป็น16บวก12เป็น28เนาะ แล้วก็ลบกับอันนี้ลบ6กับลบ12ก็ได้ลบ28เท่ากับ0เฮ้ยเราจะได้ว่าจากอันนี้เราจะได้ว่า1เป็นคำตอบของสมการถูกปะ หลังจากนั้นเราขอใช้วิธีเดิมของเราไม่เราคิดอีกแบบก่อนแล้วก็ไปหามาให้อีกค่ะว่า p 3เนี่ยจะเท่ากับ3ยกกำลัง4ลบ6 3ยกกำลัง3บวก15คูณ3ยกกำลัง2ลบ22คูณ3แล้วก็บวก12 3ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่ถูกปะ3กำลัง3 27 3กำลัง4เป็น81ลบกับ6คูณ27 6คูณ27ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือคิดเลขแบบไวๆเนาะได้162ค่ะ ลบ162บวก15คูณ9โหอันนี้ขอเขียนเป็นสเปซทดเลยแล้วกันนะ15คูณ9จะได้144ถูกปะ ไม่ใช่ค่ะ15คูณ9ได้135เนาะ แล้วก็ลบ66แล้วก็บวก12อ่ะบวกไว้กับบวกแล้วกันเนาะ เราจะได้135 135บวก81ได้เป็น216ใช่ปะ แล้วก็บวก12ได้เป็น228แล้วก็อันนี้บวกกันถูกปะได้228เหมือนกัน เราจะได้ว่า3เป็น คำตอบของสมการถูกไหม ก็คือจะได้ทั้ง1เป็นคำตอบของสมการแล้วก็3เป็นคำตอบของสมการอ่ะแล้วทีนี้จะคิดยังไงต่อให้มันดูง่ายดายขึ้นถูกไหม อ่ะขอใช้วิธีเดิมเนาะก็คือ เขียนอันนี้ไว้เลยจะได้เป็น1ลบ6 15ลบ22อ่ะตัวแรกที่เราจะลองคืออะไรคะก็คือ1ถูกป่ะเพราะตอนแรกเราได้ว่า1เป็นคำตอบของสมการก็ใช้1เลย ได้เป็น1 1คูณ1เป็น1ลบ5เนาะ ลบ5 10 10ลบ12ลบ12อ่ะ ได้มาก้อนแรกยังไม่จบเพราะเรายังได้อีกว่าเราได้ว่า3เป็นคำตอบของสมการถูกป่ะ เราก็จะได้เป็นอ่ะดึง1ลงมา3 1 3ลบกันได้ลบ2เนาะ ลบ5เฮ้ย อ๋อผิดอันนี้ได้ลบ6เนาะลบ6โอ้ตกใจเลยนะคะ10ลบ6ก็ได้เป็น4เนาะ4 3 12เพราะฉะนั้นจากการคิดแบบนี้เราได้อะไรถูกปะเราได้ว่า อีสมการที่เราได้มาสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ1คูณกับ x ลบ3เนาะ แล้วก็ x กำลัง2ลบ 2x บวก4เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นสมการที่โจทย์ให้มาจำนวนมากมายแบบเนี้ยเราก็สามารถแยกออกมาได้เป็นตัวนี้แหละ ทีนี้เราเห็นอันนี้เฮ้ยมันไม่มีแบบเราไม่สามารถแยกตัวประกอบแยกเป็น2วงเล็บได้จากอันนี้ได้เลยอะเราจะทำยังไงดีอ่ะ เราก็ลองใช้สูตรค่ะ ซึ่งสูตรของเราคืออะไรนะสูตรของเราคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ถูกไหมคะส่วน 2a จากอันนี้เราจะได้ว่า a เท่ากับ1ถูกปะ b เท่ากับลบ2แล้วก็ c เท่ากับ4เพราะฉะนั้น x ที่เราจะได้ก็คือลบ b ก็คือลบของลบ2ก็ลบเจอลบเป็นบวกเนาะก็เป็น2บวกลบ root b กำลัง2ใช่ไหมคะ b กำลัง2ก็คือลบ2กำลัง2ก็เป็น4ลบ 4a ก็คือ1 c ก็คือ4นั่นเอง แล้วก็ส่วน 2a ก็คือ2คูณ1เนาะ ในวงเล็บมันจะได้เป็น อันนี้คิดแค่ในวงเล็บเนาะได้เป็น4ลบ16ถูกปะก็คือลบ รูทลบ12ซึ่งเราจะได้ว่า i กำลัง2ลบ1อ่ะมันเท่าเอ้ย i กำลัง2อ่ะเท่ากับลบ1ถูกปะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะได้เป็นเหมือนเราคิดเป็นรูท12คูณกับรูทลบ1อ่ะ เราจะได้เป็น2รูท3 i ถูกไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้ก้อนนี้เป็น2บวกลบ2รูท3 i ส่วน2ซึ่งจะได้เป็น1บวกลบรูท3 i นั่นเอง อ่ะ นั้นได้2คำตอบแล้ว ได้ว่า x ลบ1เท่ากับ0เนาะ หรือ x ลบ3เท่ากับ0หรือ x กำลัง2ลบ 2x บวก4เท่ากับ0เนาะซึ่งก้อนนี้ก็คือการใช้สูตรถูกปะก้อนนี้จะได้เป็น x เท่ากับ1ก้อนที่2จะได้เป็น x เท่ากับ3ถูกปะและก้อนสุดท้ายจะได้เป็น x เท่ากับ1บวกลบรูท 3i เพราะฉะนั้นเซตคำตอบของสมการนี้นะคะ คือเท่าไหร่ก็คือจากที่เห็นเนาะ สมการนี้ยกกำลัง4เนาะ แสดงว่ามี4คำตอบถูกปะ ก็จะได้เป็น เซตคำตอบเนาะ ก็คือ1ก่อน3 1 3แล้วก็1บวกรูท 3i เนาะ แล้วก็1ลบรูท 3i นะคะ ก้อนนี้ก็ได้4คำตอบเนาะ1 2 3 4โอเคตามที่เราแยกตัวประกอบออกมาเลยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็มากันถึงข้อสุดท้ายเนาะของข้อย่อยที่1ก็คือ x กำลัง5บวก 8x กำลัง4บวก 24x กำลัง3บวก 26x กำลัง2ลบ 17x ลบ42เนาะ ก็คือเราก็ใช้วิธีเดิมเลยดูที่ตัวสุดท้ายก่อน เราจะได้ว่าจำนวนเต็มที่หาร ลบ42ลงตัว คือเท่าไหร่บ้างคะเยอะนะก็คือ บวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3ใช่ปะบวกลบ6บวกลบ7โหเยอะค่ะบวกลบ10 10เท่าไหร่14บวกลบ21แล้วก็บวกลบ42เนาะ ก็คือเยอะมากแล้วก็ตัวแรกเนาะจำนวนเต็มที่หาร ลบหาร1เนาะลงตัว คืออะไรบ้างคือบวกลบ1ตามหลักคือหลักเหมือนเดิมเลยแต่ทีนี้ไปหามาให้อีกแล้วค่ะ คือสมมติถ้าแบบเราไม่ได้หาให้ก่อนอะทุกคนก็ลองแทนเลขนะคะบางทีมันก็ใช้ดวงเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันจะลงตัวไหนอะแต่เราหาให้แล้วว่าสมมติเราลองแทน p เท่ากับลบ3ไปเนี่ย มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ ลบ3ยกกำลัง5ใช่ปะบวก8คูณลบ3ยกกำลัง4บวก24คูณลบ3ยกกำลัง3บวก26คูณลบ3ยกกำลัง2ลบ17คูณลบ3แล้วก็ลบ42ค่ะ ซึ่งลบ3ยกกำลัง5มันได้เท่าไหร่ ก็คือลบ3ยกกำลัง4เป็น81ใช่ปะเพราะฉะนั้น คูณ3เข้าไปก็คือ243ใช่243ลบด้วยนะแล้วก็3กำลัง4เป็น81ใช่ปะคะ81คูณ8มันก็จะได้เป็น648ถูกไหม โอ้เลขนี่สุดยอดเลยค่ะ24คูณ27ค่ะ24คูณ27ก็จะได้เป็น648ใช่ไหม648แต่ว่าเนี้ยติดลบด้วยก็คือลบ648เพราะว่าเป็นลบ3ยกกำลัง3เนาะ อ่ะบวกกับ26คูณ9นะคะ ก็จะได้เป็น9 2 18 5 4 2 3 4ใช่ไหม นี่ลุ้นมากเลยนะคะว่ามันจะเท่ากันจริงหรือเปล่า17คูณ3นะคะอันนี้เป็นบวกเนาะพอลบเจอลบเป็นบวกก็จะได้เป็น51เนาะ แล้วก็ลบ42เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดนะคะโล่งอกไป1เปราะนะคะเพราะฉะนั้นบวกกัน2อันนี้บวกกันได้เป็น285เนาะอู้แล้วนี้ก็ลบกันได้285พอดีนะคะเท่ากับ0เพราะฉะนั้นจาก p ลบ3เท่ากับ0นะคะจะได้ว่าลบ3เป็นคำตอบ1ของสมการเนาะ อ่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าถ้าเราลองแทนอันอื่น สมมุติเราลองแทน p ลบ2แบบเนี้ย มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่ามันได้เท่ากับ0นะคะ <laughs> แทนให้ดูก็ได้นะคะก็คือแทนลบ2ไปเนาะเป็นลบ2ยกกำลัง5บวก8คูณลบ2ยกกำลัง4บวก24คูณลบ2ยกกำลัง3บวก26คูณลบ2ยกกำลัง2ลบ27คูณลบ2ลบ42เนาะมันจะได้เท่ากับ2กำลังลบ2ยกกำลัง5นะคะยังติดลบอยู่เนาะจะเป็นลบ32เนาะ บวก8คูณ16เนาะ8คูณ16ก็จะได้เป็น128เนาะ นี้เป็นบวกเนาะแล้วก็บวก24คูณ ลบ8เนาะ24คูณ8ก็คือ216เนาะ อันนี้ติดลบเนาะ แล้วก็26คูณ26คูณ4อุ้ยขอโทษนะคะอันนี้เป็น24คูณ8อะ ได้8 2 16เนาะ192เนาะ แต่ว่า26คูณ4อะจะได้เป็น104เนาะ2 4 8 104 แล้วก็อันนี้จะเป็นบวกเนาะบวก34แล้วก็ลบ42เนาะ อ่ะลองตัดเนาะอันนี้เป็นบวก2เป็นลบ40เนาะ แล้วก็ลอง เอาบวกเจอบวกเนาะมันจะได้เป็นก้อนนี้บวกก้อนนี้นะคะก็คือ232เนาะ แล้วก็อันนี้บวกกันอ้าวได้ลบ232พอดีเพราะฉะนั้นจะได้ว่าพออันเนี้ยเราจะสรุปได้ว่าลบ2เป็นคำตอบ1ของสมการเนาะ อ่ะทีนี้เราจะทำยังไงต่อเนาะ เราได้แล้วว่าทั้งลบ3และลบ2เป็นคำตอบ1ของสมการเราก็ขอใช้วิธีเดิมเนาะวิธีนี้แบบเข้าใจง่ายดีก็คือเป็น1 8 24 26ก็คือการนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะคะ ของเจ้าตัวสมการอะมาเขียนเรียงกันเนาะไม่ต้องกลับเครื่องหมายนะคะ อ่ะคำตอบแรกที่เรารู้คือลบ3ถูกปะ อ่ะก็ดึงลงมาเลย ลบ3คูณ1ลบ3อันนี้บวกกันได้5ลบ15ถูกปะ เป็น9ลบ27ลบ1เนาะ นี่เป็น3แล้วก็เป็นลบ14อ่ะได้0ได้ก้อนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอันนี้เหมือนแบบใช้ลบ3ไปแล้วลบ3เป็นคำตอบ1ของสมการเราถูกใช้ไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันที่2เราจะใช้ที่เราบอกว่าลบ2ก็เป็นคำตอบ1ของสมการเหมือนกันถูกไหม อ่ะดึงลงมา ลบ2เนาะ3อันนี้3 2ลบ6เนาะ ลบ7ได้14พอดีเดะค่ะเรียบร้อย อีกอันนึงอันนี้ ไปคิดมาเผื่อแล้วเหมือนกันเนาะก็คือ1นั่นเอง อ่ะ ก็ลองดูเนาะ อ่ะ0พอดีเด้ค่ะ1ก็เป็นคำตอบ1ของสมการเหมือนกันเพราะฉะนั้นจากอันเนี้ยเราจะได้ว่า x บวก3คูณ x ลบ2คูณ x ลบ1 x บวก2นะขอโทษทีแล้วก็คูณ x กำลัง2บวก 4x บวก7เนี่ยมีค่าเท่ากับ0อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้เป็นดังนั้น x บวก3เท่ากับ0หรือ x บวก2เท่ากับ0หรือ x ลบ1เท่ากับ0แล้วก็สุดท้ายคือหรือ x กำลัง2บวก 4x บวก7เท่ากับ0เนาะ ซึ่งก้อนอื่นเราได้หมดเลยยกเว้นก้อนสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเรามาคิดก้อนสุดท้ายกัน ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วใช้สูตรไปเลยสูตรของเราก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a ใช่เปล่า a ของเราคือเท่าไหร่ a ของเราก็คือ 1 b ของเราเท่ากับ 4 แล้วก็ c เป็น 7 เนาะ เพราะฉะนั้นได้ว่า x หรือคำตอบของเราก็คือลบ4บวกลบ root b กำลัง2ก็คือ 4 ยกกำลัง2ลบ4 1 c เป็น 7 เนาะ ส่วน2คูณ1ก็คือลบ4บวกลบ16ลบ28 เนาะ ส่วน 2 ซึ่ง 16ลบ28 หรือเป็นแบบ28ลบ16 เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ 12 ก็คือเป็นรูทลบ12 เหมือนเดิมนะ คิดแค่ในกรอบนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนข้อที่แล้วเลยก็คือ2รูท 3i นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็หารไปเลยนะคะ คือลบ2บวกลบ รูท 3i นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เซตคำตอบของเราจากอันแรกได้ x เท่ากับลบ3ถูกปะ x เท่ากับลบ2 x เท่ากับ1 แล้วก็ก้อนนี้ด้วย ดังนั้นนะคะ เซตคำตอบ ของสมการนะคะ ก็คือสมการของโจทย์นั่นเอง คือ ดูใหม่นะคะ ว่าอันเนี้ยยกกำลัง5เนาะ เป็นสมการพหุนามกำลัง5แสดงว่า มี5คำตอบ ถูกปะ ดังนั้นเราจะได้เซตคำตอบของสมการเนี่ย คือ ไล่เลยเนาะลบ3ลบ2 1แล้วก็ลบ2บวกรูท 3i แล้วก็ลบ2ลบรูท 3i นะคะ ก็จะได้อันนี้นะคะ เป็น5คำตอบนะคะ เหมือนกับที่ สมการพหุนามได้ใบ้เรามาเรียบร้อยเนาะ ก็ได้5คำตอบ ตามนี้เลยนะคะ วิธีทำ เดี๋ยวจะมาสรุปทริคนะคะ แล้วก็วิธีทำให้ฟังคร่าวๆอีกรอบนะคะ ก็คือสมมติเราเจอสมการพหุนามเนาะ เราต้องทำการแยกตัวประกอบ พหุนาม ซึ่งมีหลายวิธี เช่น ดึงตัวร่วม อันนี้เราขอเขียนคร่าวๆเนาะ เพราะว่า หลายคนน่าจะรู้มาแล้ว ทฤษฎีเศษเหลือเนาะ มีอะไรอีกคะ สูตรเนาะ สูตร เช่นแบบ กำลังสองสมบูรณ์เนาะ แล้วก็แบบผลต่างกำลังสองอะไรแบบนี้ ก็คือเยอะแยะมากมาย ผลต่างกำลังสอง และอื่นๆเนาะ ก็คือมีอีกเยอะเลย แยกตัวประกอบแล้ว อ้าว แล้วมันแตกต่างจากพหุนามธรรมดายังไงล่ะ ก็คือปกติสมมติเราเจอ x กำลังสองลบ a กำลังสองเนาะ เราจะแยกได้เป็น x ลบ a คูณกับ x บวก a ถูกปะ แต่ว่าในโจทย์ที่เราเจอเนี่ยมันไม่ใช่ลบค่ะ มันเป็นบวก มันเป็น x กำลังสองบวก a กำลังสอง นี้ถูกปะ ซึ่งจากสมบัติของ จำนวนเชิงซ้อนที่เรารับรู้กันมาเนี่ย คือเรามีตัวพิเศษก็คือ i ซึ่ง i เนี่ยจะได้ว่า i กำลังสองจะมีค่าเท่ากับลบ1ถูกไหม เราจะใช้มันมาเป็นตัวช่วยค่ะ มันจะได้เป็น x ลบ a x บวก a ใช่ปะเฮ้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันต้องได้เครื่องหมายลบแน่ๆ แล้วก็เติม i เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราคูณตัวนี้ถูกปะ ปึ๊บ คูณกันเราจะได้เป็นลบ a กำลังสองคูณกับ i กำลังสองก็คือลบ a กำลังสองคูณกับลบ1จะได้เป็นบวก a กำลังสอง นี่นะคะเป็นสาเหตุที่เราคูณ i เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นสิ่งพิเศษเนาะสำหรับ แบบโจทย์ เรายังใช้สูตรได้อีกเนาะ สูตรก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac เนาะ ซึ่งพอเราใช้สูตรเสร็จแล้วอะสิ่งที่ จำนวนเชิงซ้อนจะช่วยเราได้ก็คือในก้อนนี้ที่มันชอบติดลบ เพราะฉะนั้นถ้ามันติดลบปุ๊บเราก็จะนำตัวนี้เข้ามาช่วยเนาะเราก็จะหาคำตอบได้ ก้อนนี้เป็นวิธีคร่าวๆนะคะของการแก้สมการพหุนาม ถ้าเราเจออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับจำนวนเชิงซ้อนค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่